ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมมาถ่ายทำที่ แถวอำเภอภูสิงห์นะครับพอดีแวะมานะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ติดนะครับเป็นช่องทางพรมแดนถาวรนะครับของ ช่อง ชะงำนะครับก็คือฝั่งทางนู้นจะเป็นฝั่งของเขมรนะครับกัมพูชานะครับฝั่งนี้เป็นของไทยนะครับ แล้วเราจะดูเขตตรงนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับเขตเสาตัวนี้เป็นเขตของฝั่งไทยครับสังเกตว่าฝั่งไทยเขาจะเปิด ประตูตลอดแต่เปิดก็คือเข้าออกต้องมีเงื่อนไขนะครับสำหรับ ผู้ที่เป็นผู้ป่วยนะครับเด็กนักเรียนนะครับคนเจ็บคนไข้นะครับที่จะมารักษาในประเทศไทยนะครับเราจะเปิดให้เข้านะครับอย่างเช่นไอ้ตัวนี้ที่สองมานะครับไอ้ตอนนั้นเป็นหมากลางนะไม่รู้หมาไทยหรือหมาเขมรครับมันนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ คือฝั่งนั้นเราจะเดินเข้าไปไม่ได้นะครับมันเป็นของเขาครับของเขาจะปิดตลอดนะครับ ของเขาจะปิดอยู่ตลอดแต่ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นของประเทศไทยนะครับเสาตรงนี้นะครับเป็นของฝั่งไทยฝั่งทางนู้นจะเป็นของกัมพูชานะครับเราไม่สามารถที่จะไปได้นะครับ แต่ของเขาจะปิดตลอดสังเกตครับประตูของเขาจะปิดตลอดแต่ของเราจะเปิดนะครับ ของเราคือ ไทยนี่รักสงบนะครับสังเกตคือจะไม่มีใครมาวุ่นวายนะครับแต่ถึงรบไม่ขาดนะครับแบบนี้ครับก็ให้กำลังใจทหารและตำรวจที่อยู่บริเวณชายแดนนะครับปกป้องประชาธิปไตยของตัวเองนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ครับก็ไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแบบว่าปกป้องประชาธิปไตยของตัวเองโอเคครับสวัสดีครับ